การนั่งภาวนานั้นมันต่างกันกับนั่งคุยกัน ถ้าคุยกันนี่มันเพลิดเพลินแต่นั่งภาวนาทำให้จิตสงบ แต่ถ้าปรารภแต่ความเพียรคนเราก็ได้ปัญญา แต่นั่งภาวนาเนี่ยจะได้พ้นทุกข์ แต่คนที่หากันวุ่นวายกันตลอดเวลานั้นนะพานหาทุกข์กันทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นไอ้ที่อยากจะมีความสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านตั้งใจมีความเพียรพยายามตั้งสติระลึกพุทโธพุทโธไป แต่ถ้าไม่ตั้งใจนะ ก็บอกว่าทำไมมันไม่เป็นก็ไม่เป็นเนี่ยเพราะไม่ได้มีสติ ขาดสติทั้งวัน พากันเปิดคุยกันอยู่งั้นนะมันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นราว ก็คุกคีกันมันก็เป็นทุกข์ อยากมีความสุขก็ต้องหลีกเล้นเว้นจากการคุกคี หนีวิเวกเพราะอะไรกายวิเวก เอาวิเวกกัน วิเวกสาม วาจาก็วิเวกบ้างอย่าไปคุยกันมากพูดกันมากไม่มีสติหรอกคนพูดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเผลอมาก พูดไปพูดไปบางทีก็เรื่องอะไรสารพัดล่ะ บางทีก็โกหกกันบางทีก็ทะเลาะกันบางทีก็ทิฏฐิมานะ เหมือนกับนัก การเมืองเขาคุยว่าด่ากันก็ทุกข์หนักเข้าไป ไม่รู้ใครดีใครไม่ดีมันก็มีแต่ทุกข์ แต่ ก็ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นหมายถึงว่าเอาละ ไม่ได้เอาอะไรละในโลกนี้มีความวุ่นวาย มีแต่เรื่องที่จะทำให้เศร้าหมอง เราต้องมาทำจิตทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใส ทำไง กายการรักษาวาจาให้สำรวม ใจพยายามตั้ง สติกำหนดจดจ่อต่อพุทโธ ระลึกพุทโธพุทโธอยู่นั่นแหละเรียกว่าเป็นผู้มีสติดีระลึกรู้ทั้งวันทั้งวันก็เย็นจิตเย็นใจ แต่ถ้าไม่ได้ระลึกเลยก็มีแต่ร้อนจิตร้อนใจ เหมือนกับไฟเผาหัวใจอยู่อย่างนั้น เพราะมันมีแต่กิเลสเผา ถ้าเราอยากมีความสุขต้องเชื่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ตั้งใจเคารพนอบน้อมต่อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามอย่าไปดื้อ ส่วนมากแก่คนดื้อ ว่ายากสอนยากไม่ทำตามคำโอวาทพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็ได้รับความทุกข์ ที่ทุกข์กันมากๆเพราะต่างคนต่างเก่งหมด ดีอะไรรู้หมดอ่านมารู้หมดฟังมารู้หมด แต่ให้มากำหนดจิตกำหนดใจให้นิ่งเนี่ยไม่ค่อยได้ ปล่อยไปฟุ้งไปฟุ้งไปตามสัญญาอารมณ์ ปรุงแต่งไปโน่นปรุงแต่งไปนี่ดีบ้างไม่ดีบ้างรักชังอยู่อย่างนั้นนะ บางทีก็โกรธ ถ้าสังเกตตัวเองว่า คนว่าคนด่า มีจิตไม่ได้หวั่นไหว ใจเราไม่เล่าร้อนใจเราไม่ดีใจไม่เสียใจในคำพูดคำว่าคำด่า แสดงว่าเรามีสติดีขึ้น แต่ถ้ายังเหมือนเดิม ยังรับอารมณ์ทั้งดีทั้งไม่ดีหูฟังไปอะไรก็ไม่ได้เข้า ไม่ได้มากระทบได้ แต่ว่าถ้าทำให้มันเย็นได้ก็ถือว่านั่นแหละเรามีปัญญาแก้ไขใจเราได้ แต่ส่วนมากตาเห็นรูปหลงแล้ว หลงยินดีพอใจ ก็แสดงว่าเราโง่แต่ถ้าเรามีจิตดีใจดีสติดีมีปัญญาดีเราก็รู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้ ธาตุขันธ์ ไม่มีอะไรดีมีแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้นก้อนโลกกองโลกกองอาพาธ นี่เป็นของไม่จีรังยั่งยืน ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เห็นทุกข์หมดแล้วโอ้ยมันก้อนทุกข์กองทุกข์ ไม่มีวันที่จะสบาย ส่วนธาตุร่างกายอันนี้เขาก็ไม่ได้มีร้อนหรอกใจนั่นแหละเป็นผู้ไปรับทุกข์รับร้อน ถ้าแยกกันได้ก็เรียกว่าเป็นผู้มีปัญญา เพราะฉะนั้นที่มาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อมา บำเพ็ญ สติ ให้มีสติ ให้มีความรู้ความฉลาด องอาจกล้าหาญให้มีปัญญารอบรู้สังขาร สังขารตัวปรุงตัวแต่งอยู่เดี๋ยวนี้แหละปรุงนั่นปรุงนี่ปรุงเป็นบุญปรุงเป็นบาปเรื่องว่าปุญญาวิสังขารอปุญญาวิสังขารเนี่ยแล้วส่งมาแล้วก็ไปปรุงนั่นปรุงนี่มันปรุงมันทั้งวัน บางทีปรุงไปปรุงไปกับเพลินไป จนหลงลืมวันลืมเวลา ปรุงมากๆเข้าเป็นประสาทตาย อันนี้เป็นเรื่องวุ่นวายเพราะขาดสติขาดปัญญานั่นเองเพราะฉะนั้น เมื่อมารักษา ก็ต้องบำรุงทางจิตด้วยรักษาจิตรักษาใจไม่ใช่ไปรักษาแต่ธาตุแต่ขันธ์ร่างกายอย่างเดียว อย่างนี้ ไอ้เรื่องรักษาใจเนี่ยมันเป็นจำเป็นต้องเป็นตัวเราเองนะ ครูบาอาจารย์เลยจะบังคับไม่ให้คิดไม่ได้ จะไปบังคับให้คนนี้แหละได้ดีมีปัญญา ก็ทำไม่ได้หรอกหลวงพ่อหมดปัญญาก็ต้องอาศัยตัวเองขยันหมั่นเพียรตั้งสติระลึกรู้ตัวอยู่อย่างนั้นนะ เรียกว่าไปไหนมาไหนสำรวมระวังตั้งสติก่อนพูด ต้องใคร่ครวญพิจารณา จะผิดศีลไหมไม่ จะเป็นพูดคำจริงหรือไม่พูดคำจริงพูดแต่เป็นคำหยาบไม่พูด ไม่ใช่ว่าอยากด่าใครด่าอยากว่าใครว่าตามกิเลสไม่ได้ พูดคำหยาบใครก็รู้ พูดคำไม่ดีนะ ที่มันชาวเมืองเขาไม่ชอบไม่นิยมกันและตัวเราเองก็ไม่ชอบคำด่าคำว่าคำหยาบคาย ใครๆก็ไม่สนใจแล้วถ้าเราไปพูดอย่างนั้นตลอดไม่ใช่สมณะแล้วไม่ใช่พระแล้วไม่ใช่ผู้มาฝึกจิตฝึกใจไม่มาฝึก ทำความดีแล้ว เป็นผู้ที่มุ่งทางไปสู่นรกแน่นอน เพราะฉะนั้นเรามาเนี่ยเพื่อขจัดในตัวนี้แหละ ขจัดตัวหยาบหยาบนะกายหยาบหยาบวาจาหยาบหยาบ ใจหยาบหยาบ ใครก็รู้ว่าใจหยาบหยาบ คิดผิดเห็นผิดคิดชั่ว คิดเจ้าพยาบาทจองเวรกัน ไม่มีความเมตตาสงสาร ถ้าเรามีจิตน้อมระลึกนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าอยู่ทุกวันทุกวัน นั่นจิตผู้นั้น เป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรืองในธรรมคำสอน ถ้าวันไหนมาเราก็คิดไปตั้งแต่ตามโลก ไปทางโลกคิดไปโน่นคิดไปนี่ออกไปหาโน่นหานี่ ยิ่งเดี๋ยวนี้มันมีโทรศัพท์คุยกันไปเรื่องไม่ดี คุยไปหาคนโน่นคุยไปหาคนนี้ไม่ใช่ไปตัดนะไม่ใช่มันตัดกระแส มันจะเอาเรื่องใส่ฟืนไฟเข้ามาผสมตัวเอง ถ้าเราจริงใจแล้วจริงจังจริงเอาจริงเอาจังแล้วเนี่ย ไม่ได้เอาเรื่องอย่างนั้นมา ตัดเลยโลกภายนอกไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปพูดถึง ไม่ต้องโทรหาใครใครโทรมาไม่รับอย่างนั้นนะผู้จะภาวนาได้แต่ว่าถ้ายัง ไม่ทำอย่างนั้นก็เรียกว่า ยังลำบากเหมือนกันไม่สงบแน่นอน แค่ภายนอกยังสงบไม่ได้แล้วภายในจะทำให้ใจสงบไม่ได้เลย ผู้ที่ตั้งใจภาวนาเอาจริงเอาจังนั้นไม่มีหรอกเรื่อง ที่จะมาอย่างนี้ทุกวันนี้มันมีสารพัดอย่าง เพราะว่าเรา มาโลกมันวัตถุมันครอบงำ ทำให้จิตมืดจิตบอดจิตโง่จิตเขลาซะมากมาย ไม่มีอะไรก่อนมันอยู่ไปเพราะว่าเอานั่งไปคุยไปอะไรก็ไม่รู้ คุยได้ทั้งวันทั้งปีเลยนะแต่ก็ไม่เห็นได้ ความรู้ความฉลาดได้ดีอะไรขึ้นมาได้แต่ความทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรอ้าวก็โทรไปโทรมามันก็เงินจะซื้อมันจะเอาที่ไหนมาซื้อล่ะ มันก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินเป็นทุกข์เป็นทรมานกันล่ะทีนี้ ไม่มีก็ไปลักไปปล้นกันล่ะเนี่ยเกิดไม่มีกลัวบาปละอายบาปซะแล้ว ผิดไปเรื่อยแหละทีนี้ศีลพอเรื่องมันไปกันหมดแล้ว สารพัดอย่างยังฟังเนี่ย ก็ไม่ต้องการฟังละฟังเทศไม่เอาไม่ชอบ ไปประกอบทางผิดผิดคิดผิดผิดไปละหาฟังแต่เรื่องไม่ดี ฟังเพลงฟังร้องฟังลำฟังไปผิดไปจิตก็เศร้ามองไป มันเป็นข้าศึกต่อการ ภาวนาตรงนั้น ถ้าฟังไม่ดีก็ทำให้จิตเราเดือดร้อนเศร้าหมองเป็นทุกข์ ถ้าฟังดีถึงจะมีปัญญาเหมือนฟังธรรมนี่แหละจะนำให้เรารู้เราฉลาดได้แต่ไปฟังอย่างนั้นนะ <coughs> เมาเรียกว่าเมา เพลิดเพลินเจริญใจไปลืมทุกข์ไป แต่มันก็ไม่ใช่ทุกข์แบบ ธรรมเป็นเรื่องของกิเลส ทำนำเรื่องทุกข์มาให้ตามภายหลัง อย่างตาก็เหมือนกันน่ะดูก็ดูผิดไปหมดไม่ได้กำหนดดู ทางกายมาพิจารณากายดิถึงจะได้รับความรู้ความฉลาดเบื่อหน่ายคลายกำหนัดได้ แต่นี่ดูไปข้างนอกมันก็เกิดความกำหนัดความใคร่ความยินดีพอใจ เกิดโลภเกิดอยากเกิดหลงเกิดโกรธถ้าไม่ได้ก็เอาละทีนี้ยื้อแย่งแข่งกันจริงเขาละชิงดีชิงเด่นฆ่าฟันกันไป เดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าละทีนี้นะดูไม่ดี ดูผิด ดูไม่ได้มาดูจิตมาดูกาย ถ้าเรามากำหนดรู้เอาตาเนี่ยแหละมากำหนดดูพิจารณาดูกระดูกดูผมดูขนดูเล็บดูฟันดูหนัง ดูอวัยวะ32ประการดูเข้าไปเนี่ยดูทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนดูอยู่งั้นแหละมีสติรู้อยู่ที่กายพิจารณากาย ทุกท่านสบายใจรับรองไม่ทุกข์ใจ เพราะไม่ได้ทะเยอทะยานอยากอะไรทีนี้ ไม่อยากไปทำไม เพราะกายนี้ไม่ได้มีของดีของพิเศษอะไรมีแต่จะเปื่อยจะเน่าจะ ทรุดจะเสื่อมจะโทรมจะลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟสลายไปหมด เรามากำหนดรู้ความเป็นจริง นี่ถึงว่าดู เป็นธรรม แล้วจะนำให้ออกจากทุกข์ ถ้าดูไปตามโลกมาดูไปตามสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ มีแต่เรื่องรั่วเรื่องโยนเรื่องหลอกเรื่องล่อเรื่องทำให้เราเกิดมืดบอดโง่เขลาไป ก็ตามันเป็นอย่างนั้นตาเนื้อตาหนัง แต่ว่าธรรมดาก็ต้องเอาตาเนื้อนี่แหละกลับมาดูกาย ให้เห็นพิจารณากระดูเดโกลากซากศพก็ดูก็เลวลากซากศพหน่อยดูดิ ใครก็เคยเห็นทั้งนั้นแหละ ที่ ธาตุอันนี้มันแตกมันสลายหรือว่ามันแตกมันตาย เราไม่เคยเราปฏิเสธไม่ได้ทั้งนั้นที่คนเกิดมาแล้วไม่เห็นคนตาย ตาย พอมันแก่ก็เห็นเจ็บก็เห็นทุกข์ทรมานยังไงเห็นทั้งนั้นแหละ แต่ว่าทำไมไม่ เกิดสลดสังเวช เพราะขาดสติ เห็นก็วับผ่านไปเอ้าแล้วไปเป็นธรรมดาไปตอนเห็นก็ เกิดมีจิตสลดสังเวชหดหู่หน่อยนึง เราผ่านไปก็แล้วก็เพลิดเพลินไปอีก หัวเมาหลงลืมไปอีก แต่ถ้าเราตั้งสติรู้อยู่ตลอดเวลาทีนี้ เรียกว่าภาวนาอะไรทีนี้ มันจะได้เกิดได้มีปัญญา ภาวะเนี่ยแปลว่าให้เกิดมาให้เกิดให้ มีสตินั่นแหละเนี่ยสติที่ไม่เคยระลึกรู้ตัวเลยก็รู้เลยทีนี้รู้ อย่างที่เราใหม่ๆเนี่ย มันสัญญามันมากตามสัญญาอารมณ์ซะตามส่วนมาก ลำบากตอนนี้ที่ควบคุมจิตเนี่ยโดยวิธีไหนไม่ดีเท่าวิธีกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก ดูถึงเนี่ยเพราะมันมีให้เห็นเลยกำหนดลมตรงปลายจมูกนี่นะ เนี่ยกายเข้าออกรู้พุทโธรู้ธัมโมรู้สังโฆรู้อยู่ที่ตรงปลายจมูกพุทโธพุทโธไปทุกขณะลมหายใจแล้ว สติก็ดีดีดีขึ้นมา ลองนั่งเลยทีนี้ เบาขึ้นมาแล้วทีนี้แต่ก่อนนี่หนัก หนักกาย มันเป็นของหนักธาตุอันนี้เป็นของหนัก ขันธ์ทั้งห้านี่เป็นของหนัก รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหนักหนักมากเป็นภาระอันหนักผู้ใดแบกมากก็หนัก ผู้มีทิฏฐิยึดถือว่าตัวว่าตนมากเท่าไหร่ก็หนักหนักทุกข์เข้าไปแล้ว ทิฏฐิตัวนี้แหละ ไม่ยอมลดไม่ยอมละ ก็ยิ่งทุกข์หนักเข้าไป ใครแบกไว้ก็หนักจนตาย คนที่สบายทีนี้หมายถึงว่าปล่อยวาง รู้ละทีนี้อ๋อนี่ไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่เขาไม่ใช่เรา เราจะมายึดเอาว่าเป็นตัวเราตัวเขาไม่ได้ ใครพูดมาก็มันไม่ใช่เราไม่รู้จะไปทุกข์สิ่งนี้ เขาว่าเขาด่าเป็นหมูเป็นหมาเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นอะไรก็ไม่ได้เป็นทุกข์กับสิ่งเขาว่าเขาด่ามา เขาจะเหยียดหยามประนามยังไงก็ไม่ได้ไปยินดียินร้ายเลยทีนี้จิตมันเปลี่ยนถ้าพูดถึงว่าสติดี ดีเพราะว่ามาพิจารณากายอานิสงส์แห่งการมีพิจารณากายเนี่ยมันสบายมันวางได้ เพราะมันไม่ได้ยึดว่าเป็นตนเป็นตัว ไม่ได้มีทิฏฐิถือว่าตัวเราตัวเขาเราก็เลยไม่ได้มีทุกข์ แต่ใครอยากไม่ทุกข์ในเรื่องนี้อยู่ด้วยกันผาสุกไม่ได้เบียดเบียนกันไม่ได้ว่าไม่ได้ด่าไม่ได้คิดเพ่งโทษโกรธกันก็ต้อง ละนี่แหละสักกายทิฏฐินี่แหละตัวทิฏฐิตัวทางกายเห็นกายว่าเป็นกายเป็นตนเป็นตัวอยู่นี่แหละ ถ้าวางมันได้แล้วเนี่ย เขาชมมาก็ปกติ ไม่ได้ดีใจไม่ได้เสียใจไม่ได้มีอะไรก็ปกติได้ ไม่ได้มีความลืมตนลืมตัว ไม่เหมือนคนที่ไม่เคยฝึกจิตฝึกใจ ถ้าเขายกเขายอแล้วก็โอ้เป็นปึ้ม มาอย่างนั้นงี้บางทีตัว ชั่วช้าลามกขนาดไหน ลืมไปเลย แต่ถ้าคนมาพูดนิดเดียวนะทีนี้บอกว่าเอ้ยนี่มันอย่างนั้นอย่างนี้เข้ามาเท่านั้นแหละ ฟืบฟับขึ้นมาลุกเป็นไฟแล้ว โทสักขินาเผาหัวใจซะแล้วทีนี้นั่นนะตัวทิฏฐิมันถือเท่านั้นนะทุกข์หนัก แต่ว่าถ้าแก้มันก็คือแก้นี่นะ แก้ให้มันถูก หยุดยึดหยุด ยึดมั่นถือมั่น ความถือนั่นนะเป็นตัวทำให้เราเกิดเป็น ผู้ มีความทุกข์เดือดร้อนตามมา ถ้าตรงนี้ได้ยินฟับ ยินอย่างที่เรายินทำอยู่เดี๋ยวนี้ เราก็น้อมเอาธรรมนำมา เข้ามาสู่จิตสู่ใจในว่าน้อมนำเข้ามาใส่ใจ ฟังด้วยความเคารพแล้วเอาธรรมนั่นแหละมาเป็นที่พึ่งเห็นไหม เราก็นิ่งรับฟังด้วยความเคารพนอบน้อมทำให้จิตของเราในเบิกบานอะไรทีนี้ ได้รับปิติเลยนะฟังธรรมปิติอิ่มอกอิ่มใจนั่นแหละปิติ ความสุข เกิดขึ้นแล้ว เบาเลยทีนี้ เบากายเบาใจ ที่เคยหนักๆเคยมีความทุกข์หนักๆหลงหนักๆโลภมากๆโกรธมากๆมันก็เบา ถ้าตรงนี้ตัวนี้เบา พวกเราก็ถือว่า ได้เป็นผู้มีพลัง พลังภายในกำลังภายในก็คือเนี่ยเบาจากโลภจากโกรธจากหลงให้เข้าใจว่าอย่าไปคิดว่าโอ้กำลังภายในต้องเหาะได้ไม่ใช่กำลังที่ไม่โกรธเวลาเขาด่าเขาว่าที่เจ็บใจนะเบียดเบียนพยาบาทจองเวรมายังไงเราก็ว่าเมตตาเขาไป อย่าได้มีพยาบาทจองเวรกับเขา ไม่มีไม่โต้ตอบเถียงกัน ไม่เอาละเรื่องอย่างนั้นมันเป็นเรื่องภายนอกเรื่องต่ำเป็นเรื่อง ทำให้เกิดความทุกข์ แนวทางที่เป็นทุกข์อย่าเอาเลย สลัดให้ไปเลยหยุดทันทีไม่ยินดีไม่เอา ฟังก็ไม่ต้องอยากฟังอย่าไปฟัง ฟังแล้วมันให้เดือดร้อน ถ้าฟังแล้วเย็นจิตเย็นใจนั่นคือธรรม อะไรที่เป็นธรรมก็นำเข้ามาใกล้ควรพิจารณากำหนดจิตกำหนดใจ ไม่ต้องท้อแท้ ไม่ต้องไปอ่อนแอว่าเรา ทำไม่ได้ไม่ต้องกลัวทำได้ ทุกท่านมีวาสนาบารมีอินทรีย์เต็มบริบูรณ์แก่กล้าแล้ว ถึงได้มาเป็นมนุษย์มนุษย์ที่ได้ก็ได้มาดีมนุษย์สมบูรณ์ สมบูรณ์ทุกอย่างพร้อมทุกอย่างไม่ใช่ขาดตกบกพร่อง ไม่มีขาดเลยอวัยวะ32จิต ก็ดี ไม่ว่าใบเสียจริตผิดมนุษย์ไม่ได้มีคำว่าโอ้นี่เป็นคนเปี้ยคนง่อยคนเสียขาแขนขาดขาขาดไม่มีหรือว่าอะไรไม่ครบถ้วนไม่มี ทั้งภายใน ก็มีเรียกว่าเป็นสมบัติดีมามากสมบูรณ์มาแล้ว สมบัติของ ผู้เป็นมนุษย์นั้น ก็มีมาก แต่เราย่นย่อมาอยู่ที่ว่า เคยมีทาน มีศีลมีภาวนามาเป็นอุปนิสัย ถ้าไม่เคยมีลำบาก ว่าจะให้มารักษาศีลอย่างเงี้ยลำบาก เพราะมันไม่เอาเลย คนไม่เคยทำบุญทำทานก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน จะชวนไปทำทานทำบุญที่ไหนไม่เอาทั้งนั้น เพราะไม่มีนิสัยละการให้ไม่มี มีแต่จะเอามีแต่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ส่วนรวมไม่เห็นว่าการทานมีประโยชน์อย่างเงี้ย มารักษาศีลบางคนก็โอ้ไม่ได้ ไม่มีเวลาแต่ถ้าชวนไปเที่ยวไปเฮฮาไปฟังร้องฟังลำทำนั่นทำนี่ ไม่ต้องชวนยากหรอกแห่กันไปทั้งบ้านเลยนะสิ่งที่ชอบใจสิ่งที่พอใจ หมายถึงว่าคนที่ไม่มีนิสัยก็ยินดีพอใจไปตาม อำนาจของกิเลสมันครอบงำ แต่ถ้ามีบุญบารมี ได้สั่งสมมาดีแล้ว ไม่ต้องชวนหรอกจิตใจเขาโอ้มีความกล้าหาญองอาจยินดีพอใจ ป่าใกล้ไกลไม่กลัว ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพราะเห็นโทษเห็นภัย โทษอะไรโทษที่มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันโทษมากเป็นโทษเห็นโทษเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมาทุกข์ทรมานอย่างที่เราเห็นกันเต็มบ้านเต็มเมืองมีแต่เรื่องทุกข์ เสวยวิบากกรรมกันทั้งนั้น ถึงจะรวยจะจน พวกที่จะเป็นคนเนี่ยมันก็มีทุกข์พอๆกัน มันก็เป็นเรื่องต้องห้ามไม่ได้คือเกิดคือแก่คือเจ็บคือตายเนี่ยเหมือนกันหมดทั้งโลกเพราะฉะนั้นคนที่เกิดมาเนี่ย ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่า มาจากการกระทำของพวกเราเอง อย่างแต่ละท่านเนี่ยเคยสร้างดี ก็ได้เสวยความสุขสมบัติเป็นมนุษย์สมบัติได้ดีเกิดมาพร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์ อะไรทุกอย่างไม่ลำบากขาดตกบกพร่องเป็นคนมีสติดีปัญญาดี เกิดในตระกูลสูงตระกูลดีแต่บางท่านบางคนเกิดมาลำบากยากจนคนแค้นเกิดตระกูลต่ำ อย่างเงี้ยได้ เรียกว่าได้ สิ่งที่ไม่ดีก็เพราะการกระทำของพวกเราท่านทั้งหลายเอง อย่าไปเข้าใจว่าคนโน้นทำให้แม่พ่อหรือทำใครเราไงปู่ย่าตาทวดทำให้ไม่ดีไม่ใช่ให้ดูที่เราเดี๋ยวนี้แหละ ให้ดูได้เลยว่ามันเป็นที่เราเองสร้าง กุศลก็เป็นเราทำเองอย่างที่เรามาสั่งสมเนี่ยเห็นไหมนะ ก็ไม่ใช่ว่าให้คนอื่นมาทำแทนเรามาเอง มาสั่งสมบุญเองตั้งใจมาปฏิบัติเองทำดี เมื่อมันก็จิตของเราแหละนะได้รับความเย็นจิตเย็นใจเอง อิ่มอกอิ่มใจก็ใจเรานั่นนะอิ่มเอง จะให้คนอื่นทำแล้วเราจะอิ่มเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น ความรู้ความฉลาด ความดีทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าพวกเรานี่แหละเป็นผู้ตั้งอกตั้งใจ ทำเอาเองไม่ให้รอให้คนอื่นทำให้ อย่าไปคิดแต่ว่าคนนั้นช่วยคนนี้ช่วย คนนั้นมาแก้ให้ พวกเรานี่แหละแก้เอง พวกเราแก้จิตของเราเองอย่างจิตหลงอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้แหละ พยายามตั้งสติระลึกรู้รู้รู้อยู่ก็นะเรานั่นแหละพอตั้งได้ก็ถือว่ารู้ละ เรารู้ละรู้ได้ละ ไม่ได้หลงอย่างเก่าแล้วเดี๋ยวนี้รู้ละ รู้หน้าตากิเลสแล้วรู้คือผู้ที่มาหลอกมาล่อมาลวงแล้ว หลงผิดคิดชั่วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วที่ทำผิดศีลผิดธรรมไม่เอาแล้ว เมื่อก่อนจิตเราฟุ้งซ่านถ้ามีสติแล้ว ไม่มีอะไรทีนี้นิ่ง ไม่ได้วิ่งไปตามสัญญาลมไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่ง มันสบายมันรู้ชัดเลยว่าโอ้ การปรุงนั่นปรุงนี่ปรุงดีปรุงชั่ว ลืมตนลืมตัวเพ้อไปตามสัญญาลมเนี่ยอดีตบ้างอนาคตบ้างโอ้มันสร้างความวุ่นวายเป็นทุกข์เนี่ย ความฟุ้งซ่านเนี่ยอย่างที่เรานั่งอย่างเงี้ยบางทีก็คิดไปแล้วเนี่ยคิดไปแล้วปรุงนั่นปรุงนี่ดีบ้างไม่ดีบ้างคิดไปแล้วสารพัดละ ไม่ได้พุทโธพุทโธมันก็จะได้สงบได้ยังไง ใจผู้สงบนั้นต้องอยู่อารมณ์อันเดียวให้อยู่อารมณ์อันเดียวให้ได้ นิ่ง อยู่พุทโธพุทโธไว้บริกรรมพุทโธซะ จะได้ไม่ต้อง ไปตามสัญญาอารมณ์ พวกอารมณ์ทั้งหลายที่เราเคย ตามมันมาเรียกว่าถูกเป็นธาตุมันมาธาตุของมันนะอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีคิดดีคิดไม่ดีปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้ มันไม่รู้เป็นมากี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์ชาตินี้ก็ปรุงมาอย่างนี้ บางทีก็ ทุกจิตทุกใจแบบชนิดว่าไม่มีใครพูด ให้ได้ พูดไม่ได้เป็นเรื่องผิดหมด เหมือนกับเขามา ว่าเราด่าเรา มองเห็นเขาคุยกันที่ไหนเป็นเรื่องผิดหมดเขาพูดอะไรผิดหมดนั่นถ้าผิดที่ใจเราจะเป็นอย่างนั้น ถ้าใจเรารักษาดีแล้วเนี่ยไม่มีเป็นอย่างนั้นทีนี้ มันจะมีแต่ความสุขมองใครเป็นสุขพิจารณาสลดสังเวชหมดเห็นว่าโอ้คนเราเกิดมา ทำไม ทั้งๆที่เห็นทุกข์เห็นโทษ อย่างที่ว่าเราเห็นคนที่เกิดแล้วเนี่ยมีทุกข์มากล่ะคนไม่เกิดก็ทุกข์มากล่ะ แต่ทำไมมีความยินดีพอใจมากอยากจะไปอย่างนั้นอยากจะได้อย่างนั้น อย่างเห็นคนแก่อย่างเงี้ยแก่มากๆก็ทนทุกข์ทรมานไปไหนมาไหนแขนขาก้าวไปก้าวมาเดินไม่ได้ ไม่สะดวกสบายก็เห็นแต่ว่ายังพอใจอยากจะให้มันเกิดมาอย่างนั้นอย่างนี้พึงพอดีพอใจ อย่างเจ็บมากๆก็เห็น คนที่มีทุกขเวทนาเวลาเจ็บป่วย เราก็เห็นนะเห็นกันนะโอ้แต่เราก็ยังไม่ น้อมเข้ามาสอนจิตสอนใจ ก็เพราะเผลอนั่นแหละเพราะขาดสติถ้าเราน้อมเข้ามา สอนว่าตัวเรานี่ก็พ้นจากแก่จากเจ็บจากตายไปไม่ได้อย่างที่เราเห็นเนี่ยคนตายมากๆทีละพร้อมกันด้วยหลายร้อยหลายหลายพันคนอย่างเงี้ย จมไปในดินจมไปในทรายจมไปในน้ำอย่างเงี้ยโอ้โหมากมาย เราก็น้อมเข้ามาเลยว่าเราก็ไม่พ้นจากเป็นอย่างนั้นและมันจะเป็นวันไหนเวลาใดก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน เราก็น้อมเข้ามาสอนให้จิตของเราเนี่ยมันสลดสังเวชว่าเราประมาทอยู่ทำไม เมื่อสภาพร่างกายสังขารอันนี้ดับไปจิตตัวนี้นะมันไม่ดับเลยนะ เราจะได้รู้ว่าอ๋อจิตนี่มันจะต้องมา เวียนว่ายแต่สมมติว่าติดอยู่ที่ไหนยึดติดอยู่ที่ไหนมันใจมันก็ไปเกิดไปเวียนว่ายตายเกิดได้ภพใหม่ เอาเรือนร่างอันใหม่ขึ้นมาลิงก์ก็เอาไป แล้วก็ได้ใหม่มาหลงยึดอยู่นั่นแหละไม่รู้จะนับกับนับกันนับหมื่นนับแสนชาติ เนี่ยมันเห็นทุกข์อย่างเงี้ยมันถึงจะได้เรียกว่าเห็นโทษ เห็นทุกข์ในกามเห็นทุกข์ในกามเพียรพยายามออกจากกามอะไรกันเนี่ย การที่จะมายึดติดอยู่ในกามยินดีในกามพอใจในกามมันทุกข์อย่างนี้ เห็นโทษในการเกิดการแก่การเจ็บการตายมันวุ่นมันวายมันมายินดีพอใจแย่งชิงกัน ถึงอำนาจวาสนาอะไรมันมีอยู่อย่างนี้ พวกเราท่านทั้งหลายก็รู้มาตั้งแต่วันเกิดนะรู้พอเรียนรู้เรียงสามันก็เห็นขึ้นมาอย่างนี้แหละ มีทุกข์อยู่อย่างนี้ แต่ทำไม ถึงไม่อยากจะออกจาก ความทุกข์ก้อนทุกข์กองทุกข์อันนี้ เสมือนนึกว่าพวกเราอยู่ในนี้ ถึงจะอยู่ในร่างกายอันดีๆตอนที่ยังไม่เจ็บเนี่ย ก็เหมือนอยู่ในกองไฟ เราหลงอยู่ในกายอันนี้นะไฟเผากันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายต้อง ตั้งอกตั้งใจเพียรพยายามให้มากทำให้มาก อย่าได้ประมาทในชีวิต คำว่าประมาทก็คือว่าไม่ทำความดี ทำแต่ความชั่วคนประมาทประมาทในวัย โอ้ตอนนี้เรายังไม่แก่ ยังไม่เป็นไรประมาทในความไม่เจ็บไม่ป่วย หรือบางทีว่ายังอ้างว่าโอ้ยังไม่เป็นไรยังมีเวลาเรียกว่าประมาทนะ ประมาทไม่ได้ อย่าเข้าใจว่าคนเราเด็กๆเล็กๆมันก็เกิดวันสองวันมันก็ตาย เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาท ในชีวิตว่าเรายังไม่เจ็บไม่ป่วย เราต้องพยายามทำให้มาก เรื่องทำสตินี่แหละเอาสติมีสติ ระลึก ได้ตลอดเวลา รู้ตัวตลอดเวลา นี่แหละเป็นนักภาวนาที่แท้จริงถ้าขาดสติเผลอสติ คุยมันทั้งวัน คุกคีมันทั้งวันนั่นไม่ใช่ผู้บำเพ็ญ เป็นผู้ที่ประมาทมัวเมาในเวลาผ่านไปผ่านไป เลยไม่เกิดมีสติปัญญาอะไรที่จะมาเป็นที่พึ่งทางจิตทางใจ ไม่สอนจิตสอนใจโดยไม่ได้มันก็สอนผู้อื่นยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงนำไปใคร่ครวญพิจารณาตอนนั้นไป ก็จะได้แต่รับแต่ความสุข พ้นจากทุกข์โดยเร็วพลันทุกท่านเทอญ